วันนี้เราทำเนื้อย่างนะคะเนื้อย่างย่างเนื้อนะคะ ไหมคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆคะกับเนื้อย่างของเราค่ะ ได้แล้วนะคะเรามาหั่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ เปิดไฟแรงแล้ว ได้หรือยังเนาะในค่ะ นี่ค่ะเนื้อย่างของเรานะคะวันนี้เราจะห่อกับข้าวนะคะ กับเนื้อย่างนะคะกับแซลมอนย่างด้วยค่ะแซลมอนย่างเรา แรกๆเราจะใช้ไฟแรงนะคะตอนนี้เราก็ผ่อนไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ พอจะเอาลงให้เปิดไฟในค่ะ แดดส่องจังเลย ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆคะกับเนื้อย่างของเราค่ะ ได้แล้วนะคะเรามาหั่นกันเลยค่ะ มากๆค่ะสวัสดีค่ะ ได้หรือยังเนาะ สวยงามค่ะสวยงาม สีสวยแดดส่องจังเลย นี่ค่ะเนื้อย่างของเรานะคะวันนี้เราจะห่อกับข้าวนะคะ กับเนื้อย่างนะคะกับแซลมอนย่างด้วยค่ะแซลมอนย่างแล้วไหมคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อย่างนะคะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ งามนะคะ ขอดูควันนิดนึงนะคะ ควันขึ้นโอเคปิด วันนี้เราทำเนื้อย่างนะคะ เนื้อย่างย่างเนื้อนะคะ แรกๆเราจะใช้ไฟแรงนะคะ ตอนนี้เราก็ผ่อนไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ พอจะเอาลงให้เปิดไฟ วันนี้เราทำเนื้อย่างนะคะ เนื้อย่างย่างเนื้อนะคะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ ได้หรือยังเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาย่างเนื้อค่ะ แดดส่องจังเลย แรงอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาย่างเนื้อค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ ไฟแรงแล้ว งามนะคะ ขอดูควันนิดนึงนะคะ ควันขึ้นโอเคปิดในค่ะ งามนะคะ ขอดูควันนิดนึงนะคะ ควันขึ้นโอเคปิด น่าทานมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ ไฟแรงแล้ว นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อย่างกับแซลมอนย่างนะคะ วันนี้เราจะห่อกับข้าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทาน นี่ค่ะเนื้อย่างของเรานะคะ วันนี้เราจะห่อกับข้าวนะคะ กับเนื้อย่างนะคะ กับแซลมอนย่างด้วยค่ะ แซลมอนย่าง เราก็จะหั่นกันเลยนะคะ เราใช้มีดนะคะในการประกอบอาหารค่ะนะคะ เราจะหั่นเนื้อเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็จะหั่นกันเลยนะคะ เราใช้มีดนะคะในการประกอบอาหารค่ะนะคะ เราจะหั่นเนื้อเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ เปิดไฟแรงแล้ว นี่ค่ะ เนื้อย่างของเรานะคะ นี่ค่ะเนื้อย่างของเรานะคะวันนี้เราจะห่อกับข้าวนะคะ กับเนื้อย่างนะคะกับแซลมอนย่างด้วยค่ะแซลมอนย่าง ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะกับเนื้อย่างของเราค่ะ ได้แล้วนะคะเรามาหั่นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อย่างของเรานะคะแรงอีกรอบหนึ่งนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะกับเนื้อย่างของเราค่ะ ได้แล้วนะคะเรามาหั่นกันเลยค่ะ งามนะคะ ขอดูควันนิดนึงนะคะ ควันขึ้นโอเค นี่เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อย่างกับแซลมอนย่างนะคะวันนี้เราจะห่อกับข้าวนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานแรงอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เนื้อย่างของเรานะคะ นี่ค่ะ เนื้อย่างของเรานะคะ นี่ค่ะ เนื้อย่างของเรานะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะกับเนื้อย่างของเราค่ะ ได้แล้วนะคะเรามาหั่นกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อย่างนะคะ วันนี้เราทำเนื้อย่างนะคะเนื้อย่างย่างเนื้อนะคะ เราก็จะหั่นกันเลยนะคะเราใช้มีดนะคะในการประกอบอาหารค่ะนะคะ เราจะหั่นเนื้อเลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อย่างของเรานะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะกับเนื้อย่างของเราค่ะ ได้แล้วนะคะเรามาหั่นกันเลยค่ะ มากๆค่ะสวัสดีค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะกับเนื้อย่างของเราค่ะ ได้แล้วนะคะเรามาหั่นกันเลยค่ะ งามนะคะ ขอดูควันนิด